สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ Pro Station ผมณป๊อกนะครับ ก็ทุกวันพฤหัสเวลา 18:30 น.นะครับ วันนี้ ออกมานอกพื้นที่อีกแล้วนะครับวันนี้ก็พาสู่ใจกลางเมืองหน่อยวันนี้ก็มาอยู่ที่หอศิลป์กรุงเทพนะครับ ก็พอดีวันนี้อยากจะแนะนำตัวเครื่องวัดแสง SEKONIC L858 แล้วก็ มันมีวิธีประยุกต์ใช้กับการถ่ายภาพขาวดำยังไงวันนี้ผมก็เลยแวะเวียนมาสอบถามผู้รู้ท่านหนึ่งนะครับผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการถ่ายภาพขาวดำมาตั้งแต่ยุคอนาล็อกแล้วครับ ก็ค่อนข้างมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปริ้นภาพขาวดำพอสมควรมากพอสมควรเลยครับ ครับก็อยู่กับคุณกูลนะครับ
สวัสดีครับ ผมกูลนะครับจากกูลสตูดิโอครับก็ขอบคุณนะป๊อกมากๆครับที่ให้เกียรติ มาพูดคุยในวันนี้นะครับ
นะครับก็อย่างที่ผมเคยเอาตัวเครื่องวัดแสงตัวเนี้ย มารีวิวมาแนะนำให้ใช้อยู่ครั้งแล้วว่า มันมีฟังก์ชันพิเศษอะไรบ้างนะครับ ก็ทำได้ยันถ่ายหนังอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้คือว่ามีคำถามพิเศษนิดนึงว่าหลายๆท่านเคยถามมาว่าเอ๊ะไอตัวนี้มันมีประโยชน์อะไรเกี่ยวกับ การถ่ายภาพขาวดำได้บ้างวันนี้ก็เลยแนะนำวันนี้ก็เลยเข้ามาขอคำแนะนำ จากคุณกูลนะฮะ นะครับว่ามันจะใช้ทำอะไรมีประโยชน์อะไรกับช่างภาพหรือน้องๆที่จะถ่ายภาพขาวดำบ้างนะครับ ครับ
ครับผมก็เบื้องต้นนะครับก็ผมเคยใช้ SEKONIC ก่อนหน้านี้
ครับ
นะครับแล้วก็พอดีนะป๊อกติดต่อมาบอกว่าช่วยทดลองให้หน่อยว่าจะประยุกต์กับถ่ายภาพขาวดำยังไงได้บ้างนะครับก็เลยขออนุญาต
ครับ
ให้ส่งมาแล้วก็ลอง test บอกได้เลยครับว่ามันพัฒนาล้ำไปกว่าตัวที่ผมเคยใช้ขออนุญาตให้ดูตัวเก่า
ตัวนั้นเป็น
อันนี้ตัวเก่า
758 เป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้
758 ตัวที่ผมใช้ประจำ นะครับตัวนี้นี่คือ
858
858
ครับเป็นรุ่นปัจจุบันแล้ว
ปัจจุบันแล้วเทคโนโลยีไปไกลมากครับเดี๋ยวผมจะมาเรียกว่า sharing แล้วกันนะครับว่าทำอะไรได้บ้าง
ครับ
เบื้องต้นที่เปิดมาเราก็รู้สึกว่าว้าวเลยก็คือเป็น
อ่าฮะ
จอเป็นสีละ
ใช่
หน้าจอสีนะครับเริ่ม touch screen ได้
อ่า ทัชสกรีน
นะครับ อันนึงที่ผมเจอแล้วรู้สึกว่ามันสะดวกกว่ารุ่นก่อน ก็คือว่าตรงนี้ครับมันจะมีให้เลือกว่าจะเป็นโดมหรือว่าจะเป็น spot
อ๋อ
สมัยก่อนต้องมาบิดตรงนี้
ครับ
ซึ่ง เวลาการใช้งานจริงบางทีเราถ่ายงานอะไรที่ลืมค่าว่าแสงผิดทันที
อ่า ถ้าลืม อืม ใช่ครับ
นะครับแต่นี่มัน default โชว์ตอนนี้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดไหน
หมวดไหนวัดแสงด้วย spot หรือว่าลูกปิงปอง
ใช่ อย่างส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมถ่ายในสตูถ่ายงาน reproduction ผมก็จะใช้โดม
ครับ ฮะ
นะเราก็จะรู้เอ้ยอันนี้เราโดมอยู่นะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ผมถ่ายขาวดำ
ฮะ
ผมไม่ได้ใช้โดม ผมจะเปลี่ยนเป็น spot เห็นไหมฮะง่ายมากแค่ตรงนี้เอง
ฮะ
ชัวร์ละเพราะไม่งั้นถ้าเกิดรุ่นก่อนลืมบิดชีวิตเปลี่ยนครับ <laughs> ฟิล์มอาจจะใสทั้งม้วนก็ได้นะครับอันนี้เป็นข้อดีข้อที่ 1จุด
ครับ
ต่อมาครับอย่างที่น้าป๊อกบอก
อ่าฮะ
โหมัน เยอะแยะมากมาย
เยอะไหม ใช่
นะครับแต่ว่าหลักๆที่ผมจะมาคุยกันวันนี้คือสำหรับขาวดำ
สำหรับ ใช่ครับสำหรับคนใช้ฟิล์มอ่า
นะครับ ควรใช้ฟิล์ม
อ่าฮะ
ก็คงหนีไม่พ้น2ตัวแรก
ครับ
นะครับว่าแล้วแต่ แต่ละคนจะถนัดแบบไหน
เป็นโหมด ambient นะฮะตัวนี้วัดแสง ambient นะฮะ
Ambient นะครับ Ambient โดยเฉพาะถ้ากดตัวแรกก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นโชว์ในเรื่องของ
ครับ
f-stop
ครับ
นะครับผมลองกดให้ดูด้านนี้จะเป็นกดวัดแสง
อ่าฮะ
นะครับอย่าลืมนะครับเห็นไหมมันบอกว่าตอนนี้เป็น spot อยู่นะ
เป็น spot อยู่ มันก็วัดทางโน้นอยู่
ไปทางนู้นนะ โอเคลองมาดูหลังจากที่เรากดปุ่มตรงนี้แล้วนะครับเครื่องก็จะทำการวัดก็จะบอกว่าที่
ครับ
ISO ที่เราตั้งฟิล์มอยู่เนี่ย ISO อยู่เนี่ยหรือว่าจะเป็นดิจิตอลก็แล้วแต่ที่ ISO 400 นะครับหน้ากล้องที่ 20 shutter speed อยู่ที่นะครับเท่านี้
ครับ ฮะ 1.4อ่าฮะ
นะครับก็จะเป็นการบอกข้างล่างก็จะมีบอกเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเกิดบางคนบอกไม่ชอบโหมดนี้บอกว่าอยากจะเปลี่ยน นะครับ เราเปลี่ยนโหมด F ข้างบนแทนนะครับเห็นไหมครับ อยู่ที่เราสะดวกนะครับว่าแต่ละคนคุ้นเคยกับแบบไหนมากกว่าอย่างผมอาจจะชอบแบบนี้สมมุตินะครับผมชอบเลื่อน
อ่าฮะ
F ตรงนี้ส่วนใหญ่ผมจะถ่ายที่ประมาณ F8 ไม่ก็ F11 งั้นผมจะรู้ว่า
ก็ต้องใช้ speed shutter 250
ใช่ นะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับ ต่อมา ที่เราป๊อกบอกเอ๊ะแล้วมันประยุกต์ถ่ายขาวดำขาวดำก็เลยแบบเอ้ยลองคุยเล่นๆว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราแบ่งเป็นโซนไหม
อ่า ครับ
เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น
อ่าครับลองดู
ตัวนี้ก็อำนวยความสะดวก
อ่าฮะ
นะครับ เบื้องต้นถ้าเกิดลองซูมเข้ามาเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้มันยังเป็นสเกลที่บอกในเรื่องของ f-stop อยู่
ครับ
แต่ด้วยความสามารถของตัวนี้สามารถเปลี่ยน
เป็น
เป็น EV ได้
อืม
นะครับวิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากครับกดที่เมนู1ครั้ง
ครับ
เซตข้างบน Set Analog Scale เลือกเป็น EV
ครับ
นะครับ EV ตรงนี้หมายความว่าตรงนี้ก็คือ0เนี่ยเอาพูดง่ายๆคือโซน
ฮะ
5บวก1ก็เป็นโซน6บวก 2ก็เป็นโซน 7ลบก็เป็นโซน4 โซน3 ไล่กันไป
ครับ ครับ สี่สามสองครับ
นะครับอันนี้ก็อำนวยความสะดวกมากขึ้น
ฮะ
ผมตั้งเป็น EV ให้ดูก่อนนะครับ Close ออกมาเห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้ว
อืม สเกลข้างล่างเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
สเกลข้างล่างเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราเวลาเราวัดแสงเนี่ยเราก็จะดูออกแล้ว
ฮะ
นะครับว่าอยากจะบวกตอนนี้โทนที่เรากำลังจะถ่ายเนี่ยมันจะอยู่โซนไหน
ครับ
ก็ทำการง่ายขึ้น
อ่าฮะ
นะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ ต่อมาฟีเจอร์อีกตัวหนึ่ง ที่ลูกเล่นตัวนี้ทำได้ดี
ครับ
นะครับ อยู่ตรงนี้ฮะ สังเกตไอคอนตรงนี้นะครับ มันจะมีเหมือนตัวสามเหลี่ยม แล้วก็มีคำว่า EV
EV
ตรงนี้เนี่ยอำนวยความสะดวกสำหรับเวลาคนถ่ายโซน
ครับ
นะครับ เราจะต้องรู้ว่าความเปรียบต่างระหว่าง Mid Tone Shadow Highlight เนี่ย
อ่าฮะ
มันต่างกันกี่ EV เราจะถ่ายได้ไหมช็อตนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ ตัวนี้สะดวกครับ
ครับ
วิธีการผมลองทำให้ดูผมก็เลยเซต
อ่าครับโอเค อ่า
เหมือนฉากจำลองมา
ก็มีสีดำสีเทาสีขาวอ่า
เทาแล้วก็สีขาว นะครับ ผมจะลองยิงสีเทาก่อน
ครับ
ซึ่งแน่นอนเลยมันจะเป็นเทากลาง
อ่า
นะครับ เบื้องต้นผมตั้งเป็นโหมดเป็น spot อยู่แล้วนะครับ
สปอตอ่าครับ
ผมก็จิ้มไป ปึ๊บ เขาออกมาว่า ได้เท่านี้นะที่ F8 ISO 400 นะครับ shutter speed อยู่เท่านี้นะ
ครับ
ผมกดตัวนี้ค้างไว้ครั้งหนึ่งครับ มันขึ้น average ก็จริง แต่ว่าเรากำลังจะใช้โหมด EV
ฮะ
นะครับ เราทำการวัดแสงไปที่จุดอื่น
อ่าฮะ
ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหม สมมุติว่าถ้าเกิดผมชี้ไปที่อื่น ปึ๊บ เห็นไหมฮะเห็นไหมขึ้นไหมฮะผมชี้ไปทางนี้นะ
ตอนนี้ชี้ไปทางโน้น ครับ
มันขึ้นทันทีนะครับ EV ลบประมาณ 1.8 ถึงลบ2นั่นหมายความว่าถ้าเกิดผมกำลังจะถ่ายตรงนี้นะ
ฮะ
มันกลายเป็นโซน 3 ถูกไหม เพราะมันหายไป 2 stop แล้ว
ใช่ครับใช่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 
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ถ้าผมชี้ใหม่นะ
อ่าฮะ
ผมอาจจะชี้ให้มันสว่างขึ้น เห็นไหมฮะ มันมาบวกแล้ว
อ่า
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ครับ อันนี้
เรา
คือกดค้างไว้ใช่ไหมอ่าครับ
กดค้างนะต้องกดค้างนะ
ครับ
ถ้าปล่อยก็จะกลับไปสู่ปกติ
อ๋อ
ทันไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลาวัดแสงแบบเร็วๆ
ครับ
เราจะได้รู้เลยว่า เอ้ย shadow เราเท่าไหร่
อ่าฮะ
ไฮไลท์เราเท่าไหร่ มันเกินหรือยัง
อืม
ถ้าเกินเราก็ เอ้ย ต้องรอแสงไหม หรือจะทำการ เพิ่มแสงหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
นะครับ อันนี้แบบเร็วๆ
ครับ
พอได้ไอเดียไหมครับ
อ่าดีดีมากเลยดีมากเลย
นะครับ ถ้าเราแต่อย่าลืมพอเลิกใช้ก็กดตรงนี้ออก
อ่า
มันไม่ใช่ average นะครับมันคือเป็นการเปรียบเทียบว่าแต่ละ
ครับครับ
EV เนี่ยต่างกันเท่าไหร่
อ่า อ่าฮะ
นะครับ เป็นการดูเร็วๆนะครับ ทีนี้ ผมเจออีกฟังก์ชันหนึ่งที่ดูแล้ว ฉลาดกว่าตัวเก่าเยอะ
อืมเป็นฟังก์ชันไหนครับ
เป็นฟังก์ชันเขาเรียกว่าตัวนี้ให้ดูก่อนเลยครับ เป็นตัวนี้ตัวนี้ นะครับ ลองซูมเข้ามาใกล้ๆเขาเรียกว่า set mid tone
อ๋อครับ
นะครับ ตรงนี้มีประโยชน์เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำให้ดูว่าแสงคร่าวๆก่อนนะครับ เบื้องต้นผมขอจิ้ม 3 จุด
ฮะ
นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น spot 1องศา
ครับ
ผมจิ้มครั้งที่ 1 นะครับ จิ้มไปที่เทากลาง1 ครั้ง
เท้ากลาง
พอเรากดวัดแสง1ครั้งนะครับ
ครับ
ตรงนี้ ผมเข้ามาที่โหมดนี้ ที่ตัวลูกเป็นฟังก์ชัน
ฟังก์ชันรูปเครื่องมือ
เข้าเครื่องมือแล้วเข้ามาที่ Set Mode ตรงนี้นะครับมันมีประโยชน์มันจะบอกว่าเอาค่าไหนมาใช้เป็นค่า reference ของ
ครับ
ค่าเทากลาง
อ่าฮะ
ตัวอย่างแรกผมบอกเอาจากค่าที่เราจิ้มเลย
ที่จิ้มเมื่อกี้
ที่จิ้มเมื่อกี้เลยนะ
อ่าครับ
พอเราเซตไปปุ๊บ เปลี่ยนไหมฮะ
อ่าฮะ
ตรงนี้ต้องมาทำความ
มีบาร์สีขึ้นมาให้ดู
มีบาร์สีขึ้นมา
อ่า
มันจะเป็นการบอกว่า ตรงนี้สีเขียวเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้
ฮะ
นะครับเขาเรียกว่า dynamic range
ครับ
นะครับ ตรงนี้เคยนักป๊อกเคยสังเกตไหมครับเวลาเราถ่ายกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ย
อ่าครับ
มันจะมี warning กระพริบกระพริบกระพริบข้างหลัง
อยู่ข้างหลังเวลา เวลาเรา
ว่าไฮไลท์มันหลุดนะ
ให้มันโชว์กราฟขึ้นมา
ใช่ บางยี่ห้ออาจจะเป็นสีแดง สีเหลืองสีขาวแล้วแต่
ครับอ่า
ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นการเตือนเรา
ครับ
นะครับว่าเอ้ยระวังนะ ถ้ามาทางด้านซ้ายลบมันก็คือว่ามันจะมืดมากแล้วนะ จนไม่เห็นรายละเอียด หรือว่าจะสว่างเกินไปจนไม่เห็นรายละเอียด
ครับ
นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เรายิงเทากลางถูกไหมครับ เราเซตบอกไอ้นี่คือเทากลางที่เราต้องการ
อ่าฮะ ครับ
มันอยู่ center พอดี
ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดเราจิ้มอันใหม่ เรายิงใหม่
ฮะ อ่าฮะ
นะครับ ดูซิว่ามันจะ
ขยับไปทางไหน
ขยับไปทางไหน
อ่า
นะครับ ผมก็อ่ะลอง ครั้งที่ 2 ขออนุญาต
ครับ สีขาว
สีขาวนะครับ ผมก็กดสีขาวหนึ่งครั้ง พอเรากดสีขาวเบื้องต้นนะฮะ เห็นไหมฮะ มันมาโชว์ตรงนี้ละ อาจจะเป็นไอคอนเล็กๆ ผมเอาดินสอ
เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนี่นี่นี่เห็นไหมฮะ
ครับ ฮะ
อันนี้
มีตรงนี้หนึ่งครั้ง แต่ผมแนะนำว่าให้กด Memory สักนิดนึงคือช่วยเขา
ครับ
แล้วก็ช่วยตัวเราเองด้วยฮะ มันจะได้ช่วยกันจำนะครับ
อ่าใช่
ผมก็กดตรงนี้จะเป็น Memory หนึ่งครั้ง เครื่องก็จะบอกว่าตรงนี้สีขาวแล้วนะ เห็นไหมฮะ
ครับ
มันปิ่มปิ่มใช่ไหม
ขาวอยู่ตรงนี้ปิ่มปิ่มใกล้หลุดแล้ว
ปิ่มปิ่มใกล้หลุดแต่มันไม่หลุดนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราถ่ายอย่างเงี้ย
ฮะ ถ้าหลุดนี่คือสีส้มใช่ไหมฮะอ่าครับ
ใช่ สีส้มจะเริ่มหลุดแล้ว
ฮะ
นะครับ แต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการตั้ง ค่าของเจ้าตัวนี้อีก
ครับ
ว่าจะเอา Highlight Warning เท่าไหร่ Shadow Warning เท่าไหร่
อืม
ละเอียดมากขึ้นจากที่ผมใช้จากตัวเก่านะฮะ
ครับ
ทีนี้ผมมาลองยิง Shadow ให้ดู
สีดำ
สีดำให้ดู ผมก็ยิงไปที่สีดำหนึ่งครั้ง เห็นไหมฮะ ค่าก็เปลี่ยนแล้วนะป๊อกเห็นไหมครับ
นี่ครับ ติดไปทางสีส้มเลยใช่ไหมเนี่ย
ติดไว้สีส้มแล้วผมก็กดอีกครั้งหนึ่งนะปึ๊บ
อ่า
เพราะฉะนั้น พอเราถ่ายขาวดำเราจะเริ่มรู้ใช่ไหมครับว่าเอ้ยนี่เทากลางเรานะ
อ่าฮะ ครับ
ไฮไลท์ ยังอยู่
อ่า
อันนี้ shadow อาจจะ
หายแล้วเริ่มหายแล้วเกือบแล้ว
ก็ยังเกือบเกือบแล้ว ถ้าเราถ่ายฟิล์มต้องบอกก่อนนะ ถ้าเป็นถ่ายฟิล์มขาวดำใช่ไหมครับ
ครับ
สูตรเขาเรียกว่าคัมภีร์แล้วกันนะ
อ่า
expose for shadow develop for highlight เพราะฉะนั้นเราต้อง concentrate ในเรื่องของ shadow
ครับ
นะครับว่าเอ้ยอันนี้มันก็ ปิ่มๆโซน 3 แล้วนะ
ใช่
มันอาจจะปริ้นแบบไม่เห็น detail แต่ก็ยังพอไหวนะ
อ่าฮะ พอขุดได้แหละ
พอขุดได้หน่อยนึงอาจจะ dot ขึ้นมา
อ่าฮะ
แต่ไฮไลท์เรายังไม่หลุดนะ
อ่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้นช็อตนี้ถ้าเกิดคนที่เล่นโซนเราจะรู้ว่าเอ้ยเรายิงแบบ normal ได้
อ่า
เราไม่ต้องไปยิงแบบ n บวก 1อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ซึ่ง อำนวยความสะดวกครับ
ฮะ
นะครับ อันนี้เบื้องต้นซึ่ง ฟีเจอร์อีกอันหนึ่งที่ผมดูนะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นขาวดำมีประโยชน์อีกอันนึงก็คือว่า
ครับ
ตรง set midtone ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะเซตค่าจาก Memory
ครับ
ก็ได้อ่ะ
memory ที่เราเมมไว้เมื่อกี้
Memory ไว้เมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับ มีอยู่ 3 ค่า
อ่า
Mid Tone Highlight Shadow
ครับ
นะครับ เราสามารถดึงค่าตัวไหนขึ้นมาก็ได้ แต่ก็ต้องเขาเรียกว่าไงฮะ
ฮะ
ต้องเข้าใจด้วย
ครับ
ถ้าไปดึงผิด
อืม
ประแสงก็ผิด
ใช่
นะครับ แต่นี่เป็นการ อย่างเนี้ยเห็นไหมครับ ผมก็จะอยู่ อันนี้คือเรารู้ว่าเรายิงที่ midtone เอาไว้
<laughs> ฮะ ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ เบื้องต้นว่าเอ้ยจะนำมาประยุกต์ก
ใช้กับฟิล์ม
ับฟิล์มยังไงแต่ถ้า
ครับ
ขออนุญาตพูดทีเดียวเลยเนาะสมมุติว่าตอนนี้มันเป็นยุคดิจิตอลแล้วครับนะป๊อก
ได้ได้ครับ อ่าครับครับ
มันง่ายมาก
อือฮึ
มันไม่ใช่ expose for shadow นะครับ
ฮะ
ถ้าเป็นดิจิตอลเรา expose for highlight ครับ
อืมอือฮึ
เพราะฉะนั้น ถ้าถ่ายดิจิตอลคนไหนถ่ายดิจิตอลอยู่ตอนนี้
ครับ
ไฮไลท์เราจะไม่ดูตรง เราจะต้องดูตรงนี้ครับ
ฮะ
ห้ามเกิน clipping
อืม
ดิจิตอลคุยด้วย 010101 ถ้ามันไม่มีข้อมูลมันคือไม่ปริ้นอะไรเลย
ฮะ ฮะ ใช่
เพราะฉะนั้น ถ้าถ่ายดิจิตอลเราควรระวังตรงนี้
ครับ
ถ่ายฟิล์มกลับมาดูข้างหลัง
อ่า
นะครับ
ข้อควรระวัง
นี่ ข้อควรระวัง
อ่าฮะ
อันนี้เป็นเบื้องต้น แล้วก็ สุดท้ายที่ผมว่าตัวนี้เนี่ย ฉลาดกว่าตัวก่อนๆที่ผมใช้คือว่าถ้าเกิดว่า เราซื้อไปแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีกล้องตัวเดียวแล้วครับ
อ่าครับ
มีกล้องฟิล์ม สมมติอย่างเนี้ยอย่างตัวเก่าเนี่ยผมเซตเอาไว้
อ่า ครับ
ผมจะมีสำหรับ Rolleiflex ตัวหนึ่ง
ครับ ฮะ
กล้องดิจิตอล 6D ตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ compact ตัวหนึ่งเพราะไอ้ตัวนี้มันเซตได้แค่ 3 ตัว
ใช่ใช่
แต่ตัวนี้ เยอะครับ
<laughs> อืม
อาจจะมีเป็น 5D Mark IV Sony รุ่นไหน
อ่า
Canon ตัวไหนนะครับ โดยใช้ร่วมกับตัวนี้ครับ
อ่าฮะ
Exposure นะครับ Profile Target เวอร์ชัน2
โปรไฟล์ target
ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ
ครับ
มันสามารถทำให้เรา วัดแสงได้แม่นยำมากขึ้น
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่า วัดแสงแต่ละตัวกล้องแต่ละตัวเลนส์แต่ละตัวเนี่ยมันมี
ใช่ครับ
character ของมัน
ใช่ใช่
เหมือนที่ผมเรียนโซนมากับอาจารย์กันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ หาค่ามาตรฐานที่มัน sync เรากับกล้องมองเห็นเหมือนกัน
ฮะ
ตัวนี้ จะมาช่วยครับ
อืม
วิธีก็ ง่ายๆครับ
ฮะ
นะครับ ผมอธิบายคร่าวๆเดี๋ยวมันจะมีลิงก์สอนอยู่แล้วครับเมืองนอกนะครับแล้วป๊อกก็
ครับ
เบื้องต้นเราก็วัดแสงนะครับก็อย่าลืมตรงนี้เปลี่ยนกลับนะครับวัดแสงที่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บได้ค่าเท่าไหร่จดเอาไว้
ครับ
อันที่2เปลี่ยนโหมดมาเป็น spot นะครับ วัดแสงเท่าไหร่ปึ๊บเก็บเอาไว้
ฮะ
จดเอาไว้นะครับแล้วเอาพวกนี้
ครับ
เอาตัวนี้เซตเป็น white balance ของกล้องทันที
อืม
พอยิง1ช็อตใช่ไหมครับ นี่ครับเราจะลองว้าวทันที
นั่นไงล่ะ
เราจะถ่ายทั้งหมด3ช็อตครับ
ครับ
ช็อตแรกก็คือค่าที่เราวัดแสงได้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช็อตที่2 under 3 stop แล้วถ่าย1ช็อต
ฮะ อ่าฮะ
ช็อตที่3 over 3 stop 1ช็อต
ครับ สาม stop ครับ
โยนเข้าโปรแกรมมาเลยครับ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นโปรแกรมมันก็จะสร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมาให้ครับเหมือนที่แต่ตรงนี้มันคือเป็น default เดิมข
อ่าฮะ
องเครื่อง
ครับ
ซึ่ง เขาอาจจะยังไม่สัมพันธ์กันกับเลนส์ตัวนี้ กับกล้องของเราแบบนี้
อืม ครับ
อย่างบางตัวเคยนะป๊ออาจจะเคยได้ยินว่าเอ้ย Dynamic Range ของยี่ห้อนี้มันกว้างกว่ายี่ห้อนี้นะ
อ่าใช่ใช่
ไอ้นี่แหละจะเป็นตัวบอก
อืม
แล้วทำให้เราวัดแสงแม่นยำขึ้น
ครับ
อย่างถ้าเป็นดิจิตอลนะครับ
ฮะ
ผมก็จะเซตไฮไลท์ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้ามเกิน 247 ถ้าเกิน
ครับ
247 ให้มันกระพริบ
อ่า
ซึ่งก็คือไอ้ตรงนี้แหละครับ
ตรงสีส้มๆเนี่ยนะ
สีส้มๆตรงนี้
อ่าครับ
ก็คือเตือน
ฮะ
ส่วน Shadow ของผมถ้าเป็นถ่ายดิจิตอลผมก็ให้อยู่ประมาณสัก 25 ถึง 30 จะไม่ต่ำกว่านั้นเพื่อที่จะเป็นการการันตีว่า
ครับ
ดำแล้วมีรายละเอียด
มีรายละเอียดไม่ใช่ดำลึกหายไปเลย
ไม่ใช่เด้อใช่ใช่ซึ่ง ตัวนี้มีประโยชน์
ฮะ
นะครับก็ ใครสนใจก็สั่งนะป๊อกได้
อ่าฮะ
<laughs> ตัวนี้นะครับก็ อันนี้คร่าวๆที่
ครับ
อยากจะมาแชร์ริ่งกันนะป๊อก
อ่าครับผม
นะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
คิดว่า สำหรับคอกล้องฟิล์มก็น่าจะเพียงพอเลยใช่ไหม
เกินพอครับ
เกินพอเลยใช่ไหม
เกินพอฮะเพราะว่า
แล้วก็มีประโยชน์มากด้วย
ใช่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากว่า
อืม
ประยุกต์แค่ถ่ายฟิล์มนะครับ
ครับ
สมมุติว่าเราจะไปแสดง exhibition
อ่าครับ
สมัยก่อนมันต้องมีเครื่องเขาเรียกว่า lux meter
อ่าฮะ
ไปวัดไฟดู
อ่าฮะ
ว่ามันมืดไปสว่างไปไหม
อ่าอ่า
ไม่ต้องครับซื้อตัวนี้ตัวเดียวครับ
ตัว นี้มี
ใช่ ตัวนี้ตัวเดียวครับ เนี่ยฮะเปลี่ยนโหมดปุ๊บ ไปที่แกลเลอรี่นั้นกับไฟตรงนี้ดูซิมันสว่างกี่ลักซ์
อ่าฮะ อ่า
มืดไปไหมสว่างไปไหมปรับ adjust ไหม
อ่า
นะครับ ก็ผมว่ามีประโยชน์ตัวเก่าผมมันไม่มี ตัวเก่าผมไม่มีนะครับก็ นอกนั้นก็จะเป็นพวกถ่ายหนังถ่ายแฟลชและตัวนี้มันก็เริ่มมี
เยอะ ใช่ครับ
flash duration อะไรขึ้นมาอีก
Flash Duration ได้ High Speed Sync ได้ Foot Candle ได้สำหรับหนัง
ครับ
โอ้เยอะแยะ
เยอะแยะผมว่าตัวเดียวคุ้มเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คุยกับน้าป๊อกว่าเอ๊ะมัน
<laughs> ฮะ อ่า
เทคโนโลยีวัดแสงมันก็สุดแล้วเนอะรุ่นเรา
ใช่ใช่
มันรุ่นใหม่มันจะมีอะไร
มันจะมีอะไรเพิ่มมาอีกไปไปมามาเอ้ยพอออกมาพอได้ดูหน้าตาได้ดูฟังก์ชันโอ้โห
ใช่
มันเยอะแยะซะขนาดนี้อยู่ในเครื่องตัวเดียวกัน
ใช่ฮะใช่ฮะผมว่าคุ้ม
ครับ
นะครับก็แชร์ริ่งครับน้าป๊อกสำหรับ การใช้งาน
อ่ะ
ครับ
โอเคก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ สายฟิล์มทั้งหลายนะฮะก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณกูลที่มาช่วยแชร์แนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับตัวเครื่องวัดแสง SEKONIC L858 นะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณคุณกูลนะครับที่มา ช่วยแนะนำแล้วก็แชร์ความรู้เกี่ยวกับตัวเครื่องวัดแสง SEKONIC L858 นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็ครับก็ไว้พบกันใหม่ใน อาทิตย์ถัดไปนะครับสำหรับรายการ Pro Station ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ กับช่อง YouTube ProcolorLab Thailand สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ